สวัสดีครับ นักเรียนใหญ่ใจถึง
บ่ต้องเลยบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
อ่า
อิหยัง
อ่า
ว่าสิเอาตัดตาเลี้ยวกลับ
โอ้ปฏิเมื่อเนี่ย
ตุ๊กตาน้องด้วยนะตุ๊กตาน้อง
เอาของเล่นน้อง
จะไปไหนจะไปไหน
ไปแล้ว
เออไปไม่ได้ไปเลยออกไปเลย ถ้าออกไปได้ออกไปเอาน้อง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 
ขึ้นขี่ลัก
ลืมทาง
เรียนว่ายังมาแต่เรียนว่ายัง
เอจะไปไหน
ขี่ลัก
bye bye ก่อน bye bye ก่อนอะอะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน
เต็มเฮียน
เออ
เอาไว้ข้างนอก
เข้ามาเข้ามา
เร็วเร็ว
เมื่อก่อนก็สิเลี้ยงไก่คือกัน
เมื่อก่อนก็
ไข่ยาก
นี่นี่กินไข่บ้านเลยมังกร
เอาข้าวกับไข่
มังกรครับ
จัดเอามีน้องเนี่ยเอาน้อง
เนี่ยน้ำอ้ายเอาน้องขึ้นมาหน่อย
ใส่ปูปูไปเถอะ
นั่นนั่น
เห็นหมาบ่
เอาแหนบไว้
เห็นหมาบ่
ไปนี่ลงให้ลุงไป
เนี่ยถ่ายลงให้บักสิงเบิ่งกัน
สิงบ่
เที่ยวมันเบิ่ง
บาย สิงเข่า
ยกอันนั้นขึ้นเบิ่งดูยกอันนั้นขึ้น
ยกไปทำบ่
สิงนอน
เอาเป็นมา
บ่สิไปยี่ละนี่
เออลงผมหงอก
ท่านจะเขาเอาแล้วเด็กเด็กเครื่องหัวแล้วเอาเขามา
ไอ้อีปิอย่านะอย่านะอย่านะไอ้ปิเอ๋ย ว่าเพิ่นหมุนเข้ามาบ่ได้ทำอะไร โอ้เพิ่นจะลกผมเอาไปลกผมหมอให้ลุงได้ไหมลกผมหมอให้ลุงเด้อไป
ลงผมหงอกลุงเกิดไป
ไปลกผมหมอให้ลุงต้นเด้อไป
โอ้ยใส่เด็กหน่อย
แล้วเอาน่ะเอาโอ้ยบักสิงเสียมเบิ่งนายต้นนะนี่นายต้นเออ
แทงหัวกูเจ็บพอแล้ว
เอาลกลกลกผมงอกให้ลุงต้นเด้อเออเอาทางเอาเอา
พอแล้ว
มาไปยังลงไปเลยวันนี้
โอ้นะบอเอาลงดิไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเอาว่างลงเนี่ยเอาว่างลงจัน
พอแล้ว
วางลง ไปได้วันนี้
ไปไปเลยขี่รถเร็วพอแล้ว
เกิบก็บ่ได้ใส่ได้ลูกเกิบก็บ่ใส่ได้น่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
คานไปเลยทีนี้
เห็นมั้ยเห็นมั้ย
กันน่าได้60บ่ไปเลย
บ่
บ่ทันได้
เออเอ้ยนานนานนานมันสิฆ่าคอนิดหน่อยเอาแม่เอาออกแม่ น้องย่องหือ
ผมเบื่อ
โอ้เอาหยังงมบ่งบบ่มี เอางบบ่มีของกระเบื้องนะ
บอกลูกไส้ขายเกลือขายเกลือได้หอมมา
ขายเขื่อนบ่
เออ
ขายเขื่อน
คานเคลื่อน
ขายเขื่อน
มันยังไงขันน้ำท่วมมันจะเสาเฮียน พอได้อยู่แต่ขนาดลุงที่เขาเบิด
เอาแม่
เยย่อง
ย่องย่องไปล่ะ
ทำไงบอกว่าอย่าปล่อยนะ ห้ามปล่อยนะคะห้ามปล่อยนะคะห้ามปล่อยนะคะ
เอ้ยหัวซื้อเลยจ้ะ
นั่นนั่นนั่น
ผูกน้ำได้ยังไง
แพงแพงคงเห็นกัน
เออดีแล้วมันแพง มันจะไอ้ทางหัวน้อง นี่มาลบผมให้น้องได้เลยวะ
เออ
บ่ต้องเลยเดี๋ยวจะไปทางหัวลุงต้นเมื่อ
นั่นขี่รถนั่นขี่รถ
ขี่รถน่ะขี่รถ
ขี่รถเพิ่นน่ะ
ขี่รถแล้วขี่รถ
ขี่รถขี่รถขี่รถ
เออขี่รถเลย
ไปครับไปเพิ่น
ไปไปไปบึ้นบึ้นบึ้น
เออไปไป
ไปไปหนองมา
จะไงไงอ่ะเตรียมตัวไง
ดึงตัวไง
นั่นเตรียมตัวไง มือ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 
โอ้ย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 ชนน้อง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  ผู้ใด
ได้สาไปรี
เราได้หลายบ่
ไปเก็บพริกแม่รับพริก
ได้อยู่ งอนั่งเลย
โอ้เราเอาลง แล้วจักมองไปแล้วก็ บอกอีย่องมันบ่ไปอีย่องมันค้นดูไป โอกาสสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับนั่นไง สวัสดีครับเอิ้นย่าเนี่ยย่าเนี่ยย่าเพชรใช่ไหม เอิ้นย่าเพชรเนี่ย ย่าเพชรเอิ้น อันพ่อมึงเนี่ย พ่อมึงชื่อว่าไหน
เต้ง
ปะเตงเอิ้นแม่เนี่ย แม่ชื่อว่าไหน แม่ชื่อว่าไงน้องมึงชื่อว่าไง โอ้น้อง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 ชื่อว่าอะไรน้องชื่ออะไร ฮะน้องชื่ออะไร
จะทิ้งหน่อย
กฐินเหรอ เรียกกฐินดิ เออกฐินมาในเร็ว เอาต่ำน้องนี่นั่น
กัดไว้ตัดจับหน่อย
ถอยถอยจ้า
ยศยศจะตำน้องนะ
ข้ามรอนี่เขาดิ
ใช่ล่ะ ทุกตีนขาหนึ่ง
ว่าพูนพูนน้ำมันพูน
มันทางเดียว
เอาใส่นั่นดิทั้งหลังพูนพูนทั้งหลังพูน ครับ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 หาแม่ หาใครหาใคร พูดชัดๆดิ น้ำแม่
ถอยดากตามน้องด้วยกัน
น้องก็บ่ปล่อยได้น้อง
อ๋อมันก็บืนเอาฟ้าบืนเอา ใส่เกือบก่อน จังข้าน เอิ้นแม่ป่นเนี่ยว่าเอิ้นแม่ป่นเนี่ย เอิ้นแม่ป่นเนี่ย เอิ้นกฐินเนี่ยเด้อเอิ้นกฐินมาเด้อ เมื่อไหร่กฐินจะกลับมาสักทีป่ะแม่
กระถินน้อยกบใหญ่
ฮะ เดินไปไหน มา
งูเมียตัวเนี้ย
เดี๋ยวงูเมียก็มา
คิดอะไรนะ
สิเหยียบมือน้องได้กัดนั่น
น้องเด้อ อย่าเหยียบน้องเด้อ
น้องท่านแล้ววันน้องท่านแล้วน้องท่านแล้ว
เออ
ไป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 
น้องก็ได้ อะไรบาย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 นะ
แม่บอกกูเอาต้มกล้วยไม่น่าเหมือน
ผู้เมื่อก่อนผู้เมื่อก่อนเอาไปนำนะ เด้อเอาดู
มาแบกเอาต้นกล้วยได้นี่ เอานี่ต้นกล้วย
โอ้ยมันบ่หลายต้น บ่ได้นั่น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 อัดไว้เออ บ่ปิดบ่ได้เด้นั่น มันจักคือหยังเนี่ยผู้ใดไขผักตู ว่าแต่ไขผักตูปั๊บโลด
คือมาแต่เว้นถึง
โอ้เอาหน่อยไข่ปูคักเลย
โอ้เพิ่นเอาอันนั้นออกให้ปู
เป็นดีเถอะวะ
ห่างตัว ก็เก็บหลายหลายเลยห่าง
ใช่มาคิดแต่ของเรา
เออ
เห็นว่าได้กินรู้ยังมาดู
เนี่ย
เก็บหลายเลยห่าง
อุ้ยลาบเข้า
ลาบแม่เอาท่อมาเนี่ย
นั่น มังกร
มึงไปเปิดกินน้ำมันยังไง
ไปกังไปใช้ฉันปูพญายังไปใช้ฉันเอาไปกิน โอ้ยยิ้มเปื่อย
เอาไปเกียกขี้ดิน ขี้ตม
เพ้อบ่ได้
หน้า
เว้ยมาขี้ตมซะเด้หั่น
มันมีสื่อเลย
อืม
บ่หยุดฟัน
เอามันเฮาก็เริ่มกินข้าว แต่กินบ่กินข้าว
กัด
พูดไปพูดพูด
บักเขียบนั่นก็เป็นแต่ติดตายแต่ไปเรียกของเจ้า
ตายกับยามัน
ลืม
จักเดียว
ปวกที่กินหากมันนี่
เบิดซุแนวนั่นแหล้วตัวใดตายคือบ่กิน
ได้ตายก็บ่กิน
ตัวใดตายคือบ่กิน ตัวใดมันเลี้ยงก็คือปล่อยให้มันตายไปเลย
มันหลอดตายจริง
เออ
บักเขียบนี่คืนอยู่
ขนาดตัดถิ่มก็ยังหาตก
ว้ายเขียบเนี่ยใหญ่ก้นจะไปตัดมันเด้อ
มันก็หยาละใส่
ว้าใช่วิดีโอทุกระยะ
YouTube เลย YouTube เลยนี่
โอ้ยยูทูบทุกระยะเลยร้าน
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ตายแล้วอีย่องอีเย็นอยู่กรุงเทพ ติดตามอะไร
เอามังกรให้มังกรนะ มังกรนะมังกรนะเว้ย กันด้วย
เทพผู้อยากเบิ่งตัว
ตีหัวไอ้
ย่องบ่ไปหาเห็ด
เลย ตีหัวมันเลยแล้วกับ
บ่ไปหาเราเห็ดปวก
บ่ บอกให้มันไปรอเฮ็ดละโงกมันยังบ่ไป
น้องมาเกลี่ยขี้ดินนั่นน่ะ
กินเห็ดปวกเลย
ว่าเห็ดปวกเลย
การจะเอาของน้องไปอยากขี้ดินได้ไหม
ไปใส่อีกล่ะ โอกาส
จกหยา
โชคหยากัน เต้นได้แล้วเด้อ
เต้นให้เบิ่งได้ไหมเต้นให้เบิ่งได้ไหม
เต้นได้แล้วเต้นได้แล้วเด้อ
กำขี้ดินวานนี่
นั่นกำขี้ดินวาน
ตีมันเลยต้น
ตีแม่ตีแม่พ่อแม่นบ่อยู่นี่ จัดจามเลยจัดเต็มเลยอันจัดอ่ะป้อนป้อนเมียนได้
สิเมียน
เอาแส่มาเอาแส่มาเมียนตายบาดมือมองเพิ่งบาดเอาบาดเพิ่นเอาเพิ่นเอ้ย
ไปใส่
เออขามันบาดนี่ พ่อกับแม่นบ่อยู่จัดการมันบาดใช่ล่ะไม่ใช่ล่ะ
ที่ใส่
ใช่ใช่ ว่าอะไรก็
ใส่ใจ
โอ้ใช่ใช่ เออใช่ ใช่ใช่ มาจัดการอีกใช่เอ้ย เอาพ่อใหญ่ใช่มาจัดการอีก ขับมาขับมา ขี่ข้อมาเอ้ย มาจัดการขี่ข้อมันอีกขี่ข้อมันอีก ขี่ข้อมันอีกขี่ข้อมันอีก เออจุ๊บบ้อง
ย่องย่องย่อง
เอานะเอานั่งนะเอานั่ง ขี่ข้อเลยเออขี่ข้อเลยนี่
ม่วนเว้ย
เออเออเออ เอาจ้ะ ไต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 
น้องขาบ่น้องจับหูบ่
แกถุยบ่
ไปใช้มาปลูกนะ
อ่า
ปลูก
โอ้
ทางบาดาล เสียงเขาปลูกทางบาดาลนะเวลาโยงน้ำเขาได้น้ำเทใส่ เดี๋ยวเอาไปปลูกคำๆนิดหน่อย
โอ้โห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 
กล้วยกำลังนองงามเนาะ
กล้วยแท่นี้ครับกล้วยน้ำว้าต้นหนึ่ง อัดไว้อัดไว้อัดไว้
ปูปูปูมาซะปูปูสิได้เมื่อนะ
อืม
ปูปูปูมาซะ มันจะเมื่อ นั่นแล้วจอดบาด
ไปพ่อใหญ่สิเมียล่ะกันบ่แม่นำ
เมียระวังเลยอัดดีๆเลย
บ่เมื่อเรามากันเนาะ
ยื้อเอาถ้ามึงยื้อได้ยื้อเอา
มายื้อเอา
ยื้อเอาถ้ามึงยื้อได้
เออยื้อได้ยื้อได้ยื้อได้เออมามา
จะเชี่ยเหลือ
เอามา ให้บอกที่ละบอกใส่เอาให้ที่ละ บอกไงใส่เอาให้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน หวัดแน่นั่นน่ะหวัดดีหวัดดีเออนั่นแหละ
หอมแก้มก่อน
หอมแก้มใส่ก่อนหอมแก้มใส่ก่อน หอมแก้มก่อน
บีบนี่แหละกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ไปอยู่กับเกียร์ป่า
ครับผม
4 โมง
บีบเล่นเบิ้งสิบอก
ไปไกลๆพุ่นนะ
เกียร์ปลา
บีบเล่น
สบายหมู่บ้านบ่ได้เกียร์ให้เขา
โอ้
ใส่สิมา
บีบแห้ง
โอ้ยยามไปยังไปเกียร์อีกเขามาจังไปเกียร์
ปลาเขาตายเฮ้ยอุตส่าห์ฝากฟัง
สองหมื่น
สองมือแล้ว
เอาบ่ บ่ต้องเกียร์เพราะว่าจะเอามากินพอดี เขามาพอดีเอามากินบ่ต้องเกียร์คันเกียร์มันสิเป็นหัวอาหาร เอาเอาเอา
ตักเอาสองจะพอแล้วบ่ได้ตัก
โอ้ตัก
มึงมีปไป
มา
ไปเก็บไปจากท่อมที่แล้วไปจังไป
อ๋อไปเก็บไปกระท่อมซะก่อน
มันว่าอย่าไปตักกระโดดตักกระโดดอยู่
นึกว่ามันตักอาหารเขาจะอยู่อย่าง
เอาไปเก็บกันจะไปไว้
ไปไป
มันควรให้เรา
เนี่ยนะไปรีบ
ไปหารถซื้ออะไรกัน
อ่ะรัดไว้เด้อรัดไว้เด้อน่ะคนที่เขาเด้อน่ะเด้อ
มึงเอาประทัดเนี่ยเอาหน่อย
ใส่จะเอาท่านเลย
มึงสิขนไปหยังของเขาน่ะ
ก่อนก่อนเอาประทัดเนี่ย
จะเอาไปทำไมจะเอาไปทำไม ของน้อง
มาพี่
มึงไป
มาจับก่อนมาจับก่อน เออ บอกว่าวิทย์เนี่ยอัดมาท่านเนี่ยเพิ่นนั่น อัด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  อัดแน่นๆแล้วไม่ได้นะเดี๋ยวมันไปยุ่งนะ
ติดไปเลย
เออ ง่าย เดี๋ยวจะพอด้วยจะไปไทยเอาอยู่ตอนเก็บกระท่อม ได้เลย
ใบแบบใหญ่
ใบใหญ่ๆไปเลย
ใบใหญ่
โอ้มาเฮ็ดให้เถอะเว้ย เมียเพชรเอ้ย โอกาสนี่มึงหลักฐานเลยนี่ เหยียบผักบัวผักหอมผักซี่เลยมน ไอ้แยะมานี่ออกมาเลยออกมานี่เลย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เออ <laughs> มุนบัด ผักบัว
ป้าใบอย่างใหญ่
จะใบใหญ่
ใบใหญ่
ๆนี่ใบแข็งๆใบหนึ่ง เออนั่นแหละเออ นี่เดี๋ยวเครื่องหัวนี่ดินี่
ไอ้ไส้ก็เก็บ ส่งใบ
เออ นี่ใบหนึ่งโอ้ยจะมายำดูเถอะบุล่ะ
โอ้ย
เที่ยวมายำแต่หนานผักเบิ่งกูจะตีคนมานี่ ว่าแม่นฮอด อีปีก็มายำ เก็บใบกระท่อมเด้อพี่น้อง เก็บใบกระท่อมไปขายเด้อพี่น้องเด้อ
ทำ เอาไปต้มด้วย กัด
อีกแล้วมาย่างดอกสวนข่อยนะ โอกาสมันทำร้ายหมดเลยนะ
โอ้ย
นะใบสวยอ่ะมันจะใบใหญ่ๆ
แย่งนะบ้านเบิ่งหลักฐานแย่งของน้องว่าแย่ง
เอา
แย่ง
บัง ออกจากพาสวนแล้วก็มา ทำอะไร เดี๋ยวพ่อแม่มันดูอยู่นะนี่นะ เอา เอาทำอะไรอ่ะทำอะไร เอา
น้องหัวเขาบอกค่อยเอา
โอ้ย
ฮะไอ้ปอ
โอ้ยพ่อหูรุดแล้วบัดนี้
หูหลุดหูหลุด
มันรู้จังไหนหัวกับไปของหัว
หูหลุด
หัวกระดูก
เดินลงไป ทำอะไรวะ
กัดมาทำลายข้างนอก
ทำร้ายทำไมเดี๋ยวเคาะหน้าผากเลยนี่ ไม่ได้ เดี๋ยวโดนเลยโดนเลย
หูรุด
นักเลงกระป๋องนี่ไม่เป็นไรวะอะ
เอาเขาไปข้างในแล้ว
ไปนักเลงกระป๋องพอไป เอาตอนนี้เอาตอนนี้ไปเลยมัน ว่าแต่ลูกกู
ล่มล่ม
มาทำลายทุกอย่างสวนผักกับมูลบัดสวนผักชีผักหอมเฮา
เออ
ตัว หมุนไป
โอ้ยน้องบ่มีน้ำ
ต้องซ่อมใหม่ บันบัน
ได้แล้ว
เออได้แล้วเว้ย
ขี่ได้แล้วบันที่ขี่ได้แล้วแอนแอน
การจะเฮ็ดของน้องแห้งเลยมันสิบ่
เอานั่งเอาน้องนั่งบัน บันเนี่ย <laughs> เห็นอยู่ในกล้องนะนี่นะมันเข้าในกล้องนะ ทำอะไรเข้าในนี่หมดนะ จะไปไหน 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 จะไปไหนไปไม่ได้ไม่ต้องไป แปลว่ายังแปลว่ายัง
ไปบอกลุงบอกลุงบอกลุงลุงต้น
ให้บอกลุงก่อน
ไปบอกลุงต้นไป ลุงต้นลุงต้นไปบอกลุงต้นไปลุงต้นนั่นอยู่ เออลุงอ่ะ
บอกว่าจังได
กล้าบอกเขาว่าน่ะ
กล้าบอกปะ เนี่ย <laughs> โอ้ย บ่กล้าบอกบ่กล้าชวน นี่ยังก็
บ่กล้าเรื่องเขา มังกร
อีปิ
พี่ก็อมวนอยู่นี่ล่ะ
อ่า
หาทางออก
หาทางออกไม่ทางออก
ต้นฟ้าไปที่เขาจะไปนั่น
ไปที่ไหน
มันจะคำเมินมาอย่าง
ไป
ไปเกียป่ะ ตักมาหอมบ่
นะ
มื่อพ่อหนูตังมาสองรอบแล้วมันจะบอกให้เอาตัวใหญ่มาได้เลยตัวน้อยๆ
บ่ อ่าอ่าอ่า
ตัว ตัวใหญ่มันก็ใหญ่เติบอยู่
อ่า
ไปลุก
อ่าจัดการจัดการอ่า
ไปกลับบ้านเรา กลับบ้านเรา
เออเอิ้นอีปีมานำเด้อ
การเอาปีแม่น้ำ
เอิ้นอีปีมานำ
ปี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 
เต้นเต้น
ต้นนั้นมันใส่เกลือเลย
อ้าวบัด
แล้วเด็กเกลือไม่อยู่น่ะ ไปมังกรไป
อ๋อหายดีแล้วครับนี่ คนป่วยหายดีแล้วนะครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
จะหน่อยเป็นลมดิ <laughs> ติด เอาให้ร้านใส่เลยเกลือละ
เอา
ไปเอารองเท้าหน่อยได้หรอ
นี่จับจับ เอามานั่ง
เอามานำ
ไป
เออ
จ้ะลุย
เดี๋ยวเอาไป <laughs> เอาไปนะไป
มีข้างนอกนั่นน่ะ
จะไปทำไม
มีบ่เอามีบ่เอารองเท้า
ใส่เกือบตัวเลย
จะเอาเกลือไปไว้ใส่ไหน
ไปที่ไหนใส่
บ่เอาบนรถนี่บ่เอาบนรถนี่
มามาใส่รองเท้า
เอารถมาเอารถมา เอารถเอารถเนี่ยเอารถนี่
เอาครับ
เอิ้นปีมานำเด้อปีใช่ละปีนั่น
โอ้ยยาได้หลายว่ะ ได้อยู่ได้
บ่ขายบ่
เออ
น่าเห็นบ่ล่ะ
พากันมาเอาแต่ พากันมา
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบายเออบ๊ายบาย เออเดี๋ยวมาใหม่นะเดี๋ยวมาใหม่นะ เออเรียกไอ้ปีไปด้วยดิ
พี่พี่มาใส่ออกมา